ไอ้มือถือเครื่องนี้เนี่ยก็เท่ซะด้วย ทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นกันหมดเลย คือแบบมีคนมาถามกันว่าจะเผลอใจไหม จะจองเลยหรือเปล่า หรือจะซื้อเลยหรือเปล่า เราก็บอกว่า ก็คงต้องซื้อแหละ เพราะมือถือเครื่องนี้ทำให้เรารู้ว่าแบบมือถืออื่นๆบนโลกอะแพงไปเยอะเลยอะ เป็นไงบ้างคุณคนเปิดมาไอเราก็เท่ซะด้วยนะกว่าจะกลับมาเล่นกันได้ นี่คือผู้ชม Infinix Zero 30 Series นะฮะรุ่นนี้เขาเน้นมาเลยว่า Front Vlog Camera บางคนอาจจะเสียงว่า Vlog ก็ได้ แต่ว่านดุจเห็นเขาชอบออกเสียงว่า Vlog กันมากกว่านะ คราวนี้ไอเนี่ยนะก็คือ Infinix ส่งมาให้ย้ำก่อนนะส่งมาให้เราก็หน้าตาก็ดูชัดเจนเลยว่านี่คืออะไรเอ่ยทางม้าลายเดินข้ามให้หน่อยขอทางหน่อยนะพี่แห่บ้าหรือเปล่านี่คืออะไรเขาเรียกสเลดป่ะ นะก็คือที่ผู้กำกับเขาไว้แบบ นี่นะคัดก็คือเน้นมาเลยแหละว่ากล้องถ่ายรูปแต่ว่าเน้นมาที่กล้องหน้าด้วยไงวัยรุ่นนี่คุณผู้ชมก็คุณผู้ชมเห็นไหมครับ Infinix นะเทศกาลหนังที่เวนิสอะไรก็ตามแต่จริงๆแล้ว Infinix ก็มีมาบอกนดุจเหมือนกันแต่ว่าช่วงนั้นนดุจอาจจะไม่ว่างนะฮะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้ก็คือส่งมาให้น่ารักมากๆทุกคนคราวนี้มาดูกันว่าในนี้มีอะไรกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม เด้นี่นะคุณผู้ชมอันนี้ก็ให้มานะเขาให้มานดุจมาเล่นเฉยๆโอ้เขามีนี่ด้วยอันนี้โคชูปะโคชู นะคะก็เอาไว้ใส่นู่นใส่นี่ติดไมค์นี่นะคะ capture your own story capture ก็คือจับภาพโมเมนต์ของตัวเองซะ โอ้โหนี่ก็คือท่าเรือแหลมฉบังแฮ่บ้าหรือเปล่าอันนี้เป็นน่าจะมหาสมุทรเลยนะคะนดุก็ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันที่เวนิสเหรอเขาบอกเทศกาลหนังอะเอารู้ว่าสวยอะสวยจัดอะบอกเลย ก็นะก็เปิดมาขนาดนี้นะก็คงชัดเจนว่ารุ่นนี้เน้นอะไรนะเน้นกล้องอยู่แล้วแต่เราจะบอกคุณผู้ชมว่าแม้ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเน้นกล้องก็ตามแต่ว่าวินาทีแรกที่นดุจได้จับเครื่องนี้ขึ้นมาปุ๊บเราบอกเลยนะเราไม่รู้สึกว่ามันเป็น Infinix เลยอะคุณผู้ชม อ่ะมันจะเป็นยังไงไปได้ยังไงงั้นเดี๋ยวมาดูกันก่อนถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา ทุกคนดูไว้นี่คือหน้าตาของกล่องแล้วก็ตัวเครื่องของเรานะคะ Infinix Zero 30 5G ตัวนี้เนี่ยจุดขายสำคัญก็จะเห็นเลยว่าเขาเน้นมาเลยว่าเป็น 4K 60 เฟรมแล้วก็เป็น 50 ล้านพิกเซลกล้องหน้าเห็นป่ะ Vlog Camera มาเลยก็คือเน้นมาละแล้วก็เป็น Zero 30 5G ตรงนี้แล้วก็หน่วยความจำ256 กิก แรมเนี่ย21อะไรของพี่เขาคือมันเป็น 12 บวก 9 คุณผู้ชมก็คือตัวเครื่องเขามีฮาร์ดแวร์เป็น12เนาะแล้วก็ใช้ฮาร์ดแวร์แรมมา12แล้วก็ใช้หน่วยความจำภายในอีก9เป็นรวมเป็น21แต่จริงๆแล้วนดุจว่ามันก็เป็นตัวเลขการตลาดส่วนหนึ่งด้วยนะจริงแล้วเราจำไว้ว่าเป็น12ก่อนแล้วกันคราวนี้ด้านหลังพรึบโอ้โห นี่นะคะ จะเห็นสเปคเขาที่แบบดีเลิศประเสริฐศรีมากมายก่ายกอง จนเราคิดว่าตอนแรกที่เราอยู่ถึงบอกว่าเราจับไปแล้วเรารู้ราคาเพราะเราแอบดูอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ คือมันแบบสเปคมันดีมากจนแบบโถต้องบอกว่าว้าวซ่ามากจริงๆนะคะจอเนี่ย 10 บิตนะ 1,000 ล้านสี สิ่งเหล่านี้มันไม่เคยเกิดขึ้นกับมือถือ Infinix เราบอกก่อน แล้วอย่างที่เราบอกว่าพอเราจับเขาปุ๊บเนี่ยเราจะบอกคุณผู้ชมว่าเราไม่รู้สึกว่าเขาคือ Infinix เลยอ่ะมันหรูหราแบบเกินแบบกว่าที่เราเคยจับมาเยอะ เพราะปกติ Infinix ก็จะเน้นขายมือถือราคา เอาตรงๆก็แบบ budget phone ไม่แพงมากเลยใช่ป่ะ แล้วเนี่ยรุ่นเนี้ยหูมาดิ จอโค้งเงี้ย แล้วน้ำหนักนะ ดีมาก คุณผู้ชมดูตัวเครื่องด้านหลังดิ ออกแบบมาแบบหูหรูหรามากอะแล้วเครื่องเนี่ยบางมาก ดูข้างบนผู้ชมนี่ Power by Infinix ต่างๆ หน้าตานี่ก็ละไม้คล้ายๆอยู่เหมือนกันนะ เหมือนเคยเห็น <laughs> แบบลักษณะคล้ายๆอย่างนี้อยู่เหมือนกันพอเราจับตอนแรกปุ๊บเนี่ยเรากลับรู้สึกว่าเราแอบตกใจว่ะมันดูไม่เหมือน Infinix จริงๆ มันดูแบบมันดูเนียนตาไปหมดอ่ะมันก็ดูหรูหราดู luxury ดูพรีเมียมมากๆเลย อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าถือว่าเป็นการยกระดับของ Infinix ครั้งแรกเลยนะที่มีความแตกต่างไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันกับที่เราเคยเห็นกันมาในอดีตกาลเนาะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการใช้งานกันบ้างเอาเรื่องแรกเลยเรื่องกล้องเพราะว่าเขาขายเรื่องกล้องไงคุณต้องพูดเรื่องกล้องก่อนเริ่มต้นจากกล้องหน้าก่อนคุณผู้ชมความละเอียดของเขาเนี่ยอยู่ที่50ล้านพิกเซลโอ้โห my god สรอดบอกเลยว่าสุดยอดมากในเรื่องของกล้องหน้าตัวนี้นะคะคราวนี้แน่นอนว่ามาพร้อมกับกล้องหน้าปุ๊บกล้องหน้าสามารถอัด 4K 60 เฟรมได้นะคะแบบคมชัดยิ่งกว่าสิ่งใดแต่เราบอกคุณทุกคนก่อนว่าแม้ว่าตัวนี้จะเป็น 4K 60 เฟรมก็ตามแต่นะคะแต่ว่ามันไม่มีการสั่นเวลาที่เราถ่ายอย่างนี้นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณจะเปิดการสั่นวิดีโอปุ๊บเนี่ยมันจะลดความละเอียดลงเหลือแค่ Full HD ทันทีเคลียร์ไหมนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องมีขาตั้งกล้องเมื่อกี้ที่เราให้ดูเพราะว่าเราก็จะถ่าย 4K ชัดๆได้ ใช่ไหมแต่ว่าต้องนั่งอยู่กับที่นะเฉยๆเพราะมันไม่มีการสั่นให้แต่ว่าถ้าเปิดการสั่นแบบ EIS ปุ๊บมันก็จะไปอยู่ที่ Full HD เนี่ยทันทีเลยรวมถึงนะคะในตรงกลางเนี่ยที่เป็นรูปวิดีโอเนี่ยนี่คือ Ultimate Video Enhancement นะคะก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพวิดีโอนั่นเองพอเรากดปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็น Full HD เหมือนกันรวมถึงการเปิด bokeh ตัว F นะคะที่อยู่ทางซ้ายมือก็เช่นกันนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะกลายมาเป็นตัวของ Full HD ทั้งหมดสิ่งที่เราชอบสิ่งหนึ่งก็คือว่าตัวนี้นะคะมีสิ่งที่ชื่อว่า Lookup Table นะคะ LUT ที่เราเรียกว่า LUT นั่นแหละตัวนี้เนี่ยให้โทนสีแบบ cinema เยอะมากนะคะสามารถเอาไปถ่ายกันแบบว่าสวยๆได้เลยสำหรับกล้องหน้ามี Teal and Orange นะคะนี่คือฟิลเตอร์ยอดฮิตระดับโลกนะ Teal and Orange นะคะ Perry ไปเนี่ยอันนี้นะคะ Pink Dream Golden City อะไรเงี้ยคือแบบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโหคือแบบว่ามันทำให้เรามีความแบบสนุกสนานนะคะแล้วก็มีเอฟเฟกต์นะคะฝนตกหิมะตกอะไรก็ว่ากันไปมีกรอบนะคะแบบ 2.35 ต่อ 1 นะคะ vignette นะคะกรอบแบบ recording นะคะทั้งหมดเนี่ยคือ เอามาให้เราเนี่ยถ่ายพวกวิดีโอพวก vlog เนี่ยได้อย่างสนุกสนานนั่นเองนะคะ แต่ที่ต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าทีเด็ดจริงๆในยุคนี้มันยุค TikTok ของโลกมาพูดอย่างนี้ดีกว่า คือถ้าใครที่ไม่เล่น TikTok สมัยนี้ก็อาจจะไม่ค่อยจะทันสมัยเท่าไหร่ คือมันก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเล่นนะ แต่หมายถึงว่าคือมันเล่นแล้วมันก็รู้อะไรเร็วดีเหมือนกัน คราวนี้ไอตัวกล้องรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีตัวที่ชื่อว่าการแต่งหน้าไว้นะคะ ที่เป็นรูปแปรง คราวนี้โอ้โหเราบอกแล้วเปิดมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหสวยสะพรึงเลยว่ะ เอางี้เราดูตัวอย่างวิดีโอกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูค่ะ นี่คือตัวอย่างกล้องวิดีโอนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าก็เกิดมาก็หน้าอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ โอ้โหสวยเลยขนาดนั้นนะคือสวยแบบสวยตะโกนนะคะ ดีมากชอบเลิศประเสริฐศรีเรียกว่าไอตัวฟิลเตอร์ตัวแรกอะ first love คุณผู้ชมสุดยอดบอกเลยนะแล้วมีผู้ชายนะ มี natural นะคะ แล้วก็มี Neptune นี่ผู้ชาย ผู้ชายก็ถ่ายได้ ผู้หญิงก็ถ่ายได้หูคือกล้องแบบใส่มาเต็มอะน่าบอกก่อนเลยว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยนะเขาใส่ฟีเจอร์กล้องมาแบบว่าแน่นมากเลยในตัวของกล้องหน้า คือเรียกว่าเต็มรูปแบบมาก หลายๆคนอาจจะเสียดายว่า โอ้โหพี่พอเปิด Beauty ปุ๊บมันอาจจะยังไม่ถึง 4K ใช่ไหมแต่ว่าเรามีเรื่องที่จะบอกเล่ากันนิดนึงแล้วกันเนาะก็คือว่าในปัจจุบันเนี่ยนะไอ้ TikTok เนี่ยความละเอียดมันคือ 960คูณ540เอาตรงๆนะยังไม่ถึง HD เลย คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสวยไว้ก่อนอ่ะคุณอัดแค่ Full HD ก็พอแล้ว เชื่อเราสิ เพราะคุณอัด 4K ไปอ่ะมันก็จะบีบของคุณเนี่ยไม่เหลือเลยอยู่ดี ซึ่งเราเคยผ่านมาแล้ว โอ้โห ไปซื้อแอปพลิเคชันพรีเมียมมาอัด 4K ลง TikTok ปุ๊บ โอ้โห แตกละเอียดเป็นเม็ดทรายนับภาษาอะไรกับหัวใจ อะไรเนี่ย ซึ่งเราจะบอกคุณก่อนว่า พอเราถ่ายพวกนี้ปุ๊บเนี่ยนะมันคมอ่ะมันก็ดีแหละ แต่ว่าเราว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย 4K อ่ะมันเหมาะกับการไปทำ vlog สวยๆ แบบถ่ายตัวเองอ่ะแบบประมาณว่าตั้งกล้องไว้แล้วก็เดินมาแบบอยู่ในวิวทิวทัศน์สวยงามอะไรเงี้ยแต่มันต้องพึ่งขาตั้งกล้องเป็นหลักด้วย แต่พอไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องปุ๊บแล้วเราจะถือเอาเงี้ยพวกตัว beauty พวกอะไรต่างๆเนี่ยจะให้คุณเล่นกล้องหน้าได้สนุกมากขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ทั้งสองสถานการณ์ก็ถูกทำออกมาเพื่อให้มีความแตกต่างกัน ก็คือว่าถ้าอยากจะ 4K จริงๆนั้นดุจว่าไปทำ vlog ได้เลย ตั้งกล้องนะคะ กินข้าวตั้งกล้อง สนุกสนานกับเพื่อนๆอย่างนี้ใช้กล้องหน้าแทนกล้องหลังได้เลยแล้วทุกคนเนี่ยจะมั่นใจมากขึ้นเมื่อเห็นตัวเองอยู่ในกล้องไงใช่ไหมถ่ายกล้องหลังดีถือเงี้ยมั่นใจเหรอใช่ปะแต่มั่นใจปะแต่พอเห็นหน้าตัวเองปุ๊บเรามั่นใจมากกว่า นี่คือสิ่งที่ Infinix ทำมาให้กับรุ่นนี้นะคะในราคาหมื่นนิดๆเท่านั้นเอง ซึ่งเราบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ถือว่าตอบโจทย์เทรนด์โลกได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะในปัจจุบัน อันนี้ชื่นชมมันดีค่ะ ส่วนตัวกล้องหลังนะคะ ตัวนี้กล้องหลังก็สามารถถ่ายรูปได้ความละเอียดสูงสุดเนี่ยที่ 108 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide ด้วยตัวนี้เนี่ยนะคะมีตัวของกล้องวัดแสงแล้วก็วัดตื้นลึกนะคะ2ล้านพิกเซล แล้วผู้ชมดูตรงไฟแฟลชดิ เท่ไหมประดับด้วยสีทองทองแต่กล้องหลังนี่มีการสั่นนะ สบายๆนะคะ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยอัดได้สูงสุดคือ 4K 60 เฟรมเหมือนกล้องหน้าเลยนั่นเองนะคะนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ตัวนี้เนี่ยเขามี OIS กันสั่นให้ซึ่งคุณภาพเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เนี่ยเราคิดว่าพอใช้ได้เลย ถือว่า ทำออกมาได้น่าสนใจนะคะ แล้วก็มีโหมด Ultra Steady นะคะ โหมดการสั่นแบบ EIS ตัวนี้จะอยู่ที่ Full HD 30 เฟรมเหมือนกัน ที่เราชอบมากก็คือว่าตัวระบบโฟกัสคุณผู้ชม ทั้งตัวกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ย อย่างกล้องหน้าเนี่ยโฟกัสตานะ eye focus เลยเข้าตาเลย คือมันจะมีสี่เหลี่ยมขึ้นที่ตาเลย ส่วนตัวกล้องหลังเนี่ย ถ้าใครเล่นกล้องใหญ่มาตลอดจะรู้ว่า คือมันจะมีโฟกัสคุณผู้ชมที่แบบว่าขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมแบบโฟกัสแบบหลายจุดอะ ขึ้นมาเพื่อให้มันไม่หลุดโฟกัส ความเร็วในการโฟกัสนดุจให้เกือบเร็ว ไม่ถึงขนาดเร็วมาก เกือบเร็ว แต่ที่เราประทับใจมากๆเลยก็คือการถ่ายรูปที่ให้ประสิทธิภาพที่สูงมากมากกว่าที่ Infinix เคยเป็นมา คือใครที่เป็นแฟนๆ Infinix มานดุจจะพูดเสมอว่า แบบว่าตัวกล้องเนี่ยมันก็ดีนะแต่ว่าเราคิดว่าตัว วิดีโอเนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นมากนั่นก็คือสมัยก่อนนะ สมัยนี้เนี่ย Infinix เนี่ยดีขึ้นเยอะมากนะคะวิดีโอก็ดีขึ้น แต่ว่าภาพนิ่งของตัวนี้เนี่ยมันยกระดับตัวกล้องเนี่ยไปเยอะ โดยเฉพาะภาพถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยยกระดับขึ้นไปเยอะมากๆ สีไม่แป๋นนะ แล้วก็เก็บ noise ได้ดีนะ detail ต่างๆเนี่ยเก็บได้ดีมากถือว่าทำออกมาได้แบบดีกว่าที่เราเคยเห็นมาผิดหูผิดตากันเลยทีเดียวนะคะตัวแบบภาพถ่ายขึ้นตลอดเนาะอันนี้ก็จะเห็นว่าลักษณะของการใช้งานกล้องเนี่ยเรียกได้ว่าสามารถขิงคนได้นะเราบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยใน part ของตัวนี้เนี่ยเราคิดว่าภาพนิ่งในจากกล้องหลังเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆนะคะดีแบบไม่แพ้กล้องหน้าเลยคือตัวนี้เน้นกล้องมาแบบจริงจังมากแต่ว่าซอฟต์แวร์เนี่ยถ้าเทียบกับเอาตรงๆนะพูดกับแบรนด์ที่ยังขายในตลาดตอนนี้มากมายหลายเจ้าเนี่ยก็คือถ้าเป็นซอฟต์แวร์ของงานพวกนี้เนี่ยเราคิดว่าถ้าเป็นแบรนด์จากทางจีนเนี่ยเขาจะมีความชำนาญใช้คำนี้ดีกว่าชำนาญในเรื่องของสีผิว skin tone ภาพออกมาอะไรเงี้ยอันนี้จะมีความชำนาญอยู่อีกระดับหนึ่งนะคะแต่ Infinix ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าได้กล้องที่ดีที่สุดตั้งแต่ Infinix เคยมีมาแล้วนะคะแป้งมาต่อที่หน้าจอนี่คุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยหน้าจอเป็นแบบ AMOLED Display นะคะ 3D Curve ก็คือจอโค้งนะคะแบบ 3 มิติ ขนาดหน้าจอเนี่ย 6.76 นิ้ว แล้วก็หน้าจอเนี่ย refresh rate เนี่ย 144 Hz อันนี้มันแทบจะเป็น gaming phone นะ 10 บิตนี่คือ 1,000 ล้านสีนะคะ ถือว่าเป็นหน้าจอที่สวยงามมากตัวหนึ่งเลยในราคานี้นะคะ สร้างออกมาเนี่ยได้ในราคาที่ดีมากๆจริงๆ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยขับเคลื่อนด้วยตัวของ MediaTek Dimensity 8020 นะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเร็วที่สุดในกลุ่ม segment เดียวกันในตลาดกันเลยทีเดียวทำให้การเล่นเกมต่างๆของตัวนี้เนี่ยเป็นไปได้อย่างลื่นไหลค่อนข้างมากนะฮะซื้อมาเล่นเกมตัวนี้เนี่ยก็เล่นได้ค่อนข้างดี จอโค้งเนี่ยอาจจะทำให้คนที่ไม่เคยใช้เนี่ยมีความรู้สึกว่ามันโค้งอะแต่ว่าเราบอกเลยว่าพอได้จับครั้งนึงจะรู้ว่ามันหรูหราหมาเห่ามากนะคะ MediaTek Dimensity 8020 เนี่ยเป็นตัว 5G เนี่ยเล่นเกมได้ดีมากเลยนะใช้คำว่าดีมากเลย แล้วก็ตัว GPU เนี่ยเป็น Mali G77 MC9 นะฮะสามารถสร้างสรรค์ในเรื่องการเล่นเกมได้ดีกว่าที่คิดเยอะมากนะเกมใหญ่ๆเกมโหดๆเกมหนักๆเนี่ยเอาอยู่และที่เอาอยู่มากกว่านั้นคือเครื่องรุ่นนี้เนี่ยแทบไม่มีความร้อนในการใช้งานเลยนะคะถ้าดุดลองใช้งานดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมหรือว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายรูปอะไรก็ตามแต่เนี่ยเครื่องแทบไม่มีความร้อนมีเหมือนกันแหละจะบอกไม่มีก็โกหกอะแต่ว่ามันไม่ได้ร้อนแบบร้อนตะโกนอย่างนั้นอะมันไม่ใช่นะคะนี่คือหนึ่งสิ่งที่ MediaTek Dimensity ทำได้ดีมากๆในช่วงหลังๆและ Infinix เองเนี่ยเอามาใส่ในเครื่องบางๆแบบนี้ปกติมือถือที่เครื่องบางๆแบบนี้คุณผู้ชมเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะร้อนเร็วมากเพราะว่ามันบางมากแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาใช้ปุ๊บก็เราไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนจัดๆแต่อย่างใดนะฮะถือว่าทำความร้อนได้ดีมากเราว่าเราแบบเรารักอะเราปิ๊งมากแล้วนี่อีกหนึ่ง รายละเอียดพอดีมีสีเดียวนะคือถ้าสมมติว่าเราเห็นว่า wallpaper เห็นไหมเดี๋ยวนี้ทุกแบรนด์เนี่ยจะทำ wallpaper กับสีเครื่องเนี่ยล้อกันไปทางเดียวกันแล้วเห็นปะ เดี๋ยวนี้เห็นไหมคือถือมาปุ๊บเนี่ยฮัลโหลนี่อะไรเนี่ย Infinix หรออะไรเงี้ยคือแบบรู้สึกว่ามันยกระดับขึ้นไปแล้วก็มันไม่เหมือน Infinix เรารู้จักอ่ะมันแบบ มันว้าวอยู่นะเนี่ย Zero ไหมแล้วแบบหลายๆคนรอให้นดุจรีวิวกันเยอะเหมือนกันวันนี้ก็มารีวิวผู้ชมได้ดูนะสำหรับ Infinix Zero ตัวนี้นะคะไปต่อกันที่เรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ชาร์จเร็วกันบ้างนะคะแบตเตอรี่ของรุ่นนี้สำหรับเรานะถ้าเกิดเราใช้งานหนักๆหน่อยเราว่าแบตเตอรี่อาจลงยุบเร็วนิดนึงราคานิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากสักเท่าไหร่แต่ก็แอบเร็วนิดนึงนะแบตเตอรี่เนี่ยความจุเนี่ย 5,000 มิลลิแอมป์นะคะปกติบางๆแบบนี้เนี่ยแบรนด์อื่นจะใส่มาสัก 4,000 ปลายๆเนาะตอนนี้ใส่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยแกจัดมาให้ที่ 68 วัตต์โอ้โหนี่คือแบบจี๊ดจ๊าดกระชากใจมากๆเลยนะคะสำหรับตัวของชาร์จเร็วต่างๆนะคะในส่วนของ Netflix นะคะตัวนี้เนี่ยสามารถดูได้แบบ L1 เลยนะคะก็คือดูแบบ HD ได้นั่นเองนะคะสำหรับใครที่จะซื้อมาดูหนังเนี่ยตามสบายเลยนะคะดูได้แบบเต็มที่แล้วก็หน้าจอเนี่ยสว่างสูงสุดเนี่ย950 nits เลยนะคือคุณเอาไปดูหนังแบบกลางหลวงกลางแดดนี่สบายๆโดยก็จะให้มาเยอะมากค่ะ256 กิกแล้วก็ RAM เนี่ยให้มาที่ 12 กิกเนาะถือว่าให้มาเยอะจริงๆแหละแล้วก็ตัวนี้นะคะในตัวของ Wi-Fi ตัวนี้ใน Wi-Fi เนี่ยเป็น Wi-Fi 6 ด้วยนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยราคานี้จะเป็น Wi-Fi 5 GHz กันอยู่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Wi-Fi 6 แล้วนะคะซึ่งสามารถทำให้ตัวเครื่องเนี่ยรับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้เร็วมากๆทุกคนดูจากสเปคเห็นไหมคุณผู้ชมจะเห็นว่าสเปคต่างๆเนี่ยก็คือบอกหมดแล้วก็มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน13 ครอบทับด้วยตัวของ XOS นะคะ XOS รอบนี้เนี่ยมีความเรียบง่ายมากขึ้นนะคะอย่างเห็นได้ชัดด้านบนเนี่ยแต่พอมันมาอยู่ในจอโค้งแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าเรากลับรู้สึกแตกต่างออกไปนะคือตอนที่มันเป็นจอธรรมดาของ Infinix ซึ่งเราจะคุ้นเคยแบบนั้นมากกว่าเนี่ยเราไม่รู้สึกแบบนี้แต่พอมันอยู่บนจอโค้งปุ๊บเนี่ยว่ะ UI Infinix เนี่ยมันก็สวยดีเหมือนกันนะมันสวยดีเหมือนกันนะมันดูเรียบร้อยดูอะไรดีเหมือนกันดังนั้นอันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้เครื่องนี้เนี่ยเราคิดว่าคุณจะได้มือถือที่หรูหรามากๆในราคาที่อาจจะไม่ต้องบอกว่าไม่ได้สูงเลยจริงๆแล้วก็ได้เครื่องที่เร็วมากๆด้วยเช่นกันนะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นลำโพงคู่นะคะอยู่ด้านล่างกับด้านบนจะไม่ได้อยู่ตรง earpiece นะเราบอกหลายครั้งแล้วว่าถ้าลำโพงไปอยู่ด้านบนเนี่ยเสียงมักจะดีกว่าเพราะว่ามันไม่ต้องไปใช้ earpiece อะ earpiece มันแค่ที่คุยที่แนบหูอะเสียงมันจะไปดีอะไรนักหนานะคะไอ้ลำโพงเนี่ย จะอยู่ด้านบนเห็นไหมคะแล้วก็ด้านล่าง เสียงดังดีด้วย แต่ว่าเปิดสุดจะมีความแตกนิดนึงนะแต่ดัง ถ้าใครบอกเสียงไม่ดังก็คงจะต้องมีปัญหาแล้วล่ะที่หูแต่ว่าเสียงถ้าเปิดดังมากมันอาจจะมีความแตกนิดนึงนะคะอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ให้ทราบนิดนึง เสียงดีนะเราบอกเลยว่าเสียงดีเห็นไหมว่าภาพต่างๆมันสวยแล้วดูดิเครื่องแบบหรูหรามากเลยอ่ะ ดีมากเลยเธอ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็มาสรุปกันดีกว่านะสำหรับเราเนี่ยเรารู้สึกว่า Infinix Zero 30 5G รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่เน้นในเรื่องของกล้องหน้าที่อัดความละเอียดสูงสุดได้ถึง 4K 60 เฟรมแล้วก็มีตัวของความละเอียดสูงถึง 50 ล้านพิกเซลคือจะไปถ่ายภาพนิ่งหรือว่าจะไปถ่ายวิดีโอเนี่ยก็เอาอยู่หมดเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดฟีเจอร์ฟังก์ชันปุ๊บมันจะลงไปอยู่ที่ Full HD เท่านั้นเองนะคะถ้าตัว 4K เนี่ยเราได้ลองใช้ดูแล้วก็คิดว่ามันก็คมอยู่ในระดับที่ น่าพอใจกับราคานี้ก็แล้วกัน คือ 4K มันก็มีหลายระดับหลาย step เนาะ แต่เราต้องรู้ก่อนว่าเราเปิด 30 เฟรมเนี่ย มันจะเก็บแสงได้มากกว่า 60 เฟรมนะ อันนี้เราเคยสอนหลายครั้งแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเอาไปใช้งานแล้วอยากได้ความคมชัดนิดหนึ่งเราคิดว่า 4K 30 ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะ แต่ถ้าอยากได้ความลื่นไหลความเนียนตา เช่นอยู่บนรถอยากได้ความเนียนแบบเล่นรถไฟเหาะอะไรเงี้ย อันนี้ก็ลอง 60 เฟรมก็ได้ แต่ว่าถ้าจะทำกันสั่นปุ๊บเนี่ยนะฮะ ก็จะลงมาเหลือที่ Full HD นะฮะ ผิวพรรณสีต่างๆเนี่ยเราคิดว่าทำได้ค่อนข้างดี แต่เป็นเรื่องใหม่ของ Infinix มากๆที่จะเริ่มมาทำตัว Beauty บนวิดีโอแบบอย่างจริงจังนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าสำหรับเรานะถ้ามีสัก5ดาวเนี่ยรอบนี้เราให้วิดีโอด้านหน้ากล้องหน้าสักประมาณ 3.5 ถึง 4 คะแนน ถือว่าในราคานี้ไม่มีใครให้ได้ แล้วก็คุ้มค่ามากๆที่จ่ายไปนะคะ ส่วนชื่นชมอื่นๆก็คือความหรูหราของตัวเครื่องที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปว่าเครื่องเนี่ยหรูหรามากหรูหราดูดี บางเบามาก คือซื้อไปแล้วบอกคนว่า 20,000 เขาก็เชื่อใช่ไหมคือเครื่องมันดูดีมากจริงๆนะคุณผู้ชม นะอ่ะดูดีมากนะฮะบอกว่าซื้อ 20,000เนี่ยก็เชื่อเหมือนกัน แล้วก็ให้อะไรมาเยอะมากลำโพงคู่ CPU ที่แรงหน่วยความจำที่เยอะอะไรเงี้ยนะคะ ชาร์จเร็ว 68 วัตต์อะไรแบบนี้นี่คือทั้งหมดที่เป็นจุดขายที่ทำให้ Infinix Zero 30 5G มีคนเรียกร้อง Step Geek มาให้รีวิวเยอะที่สุดตัวหนึ่งในคอมเมนต์เลยก็ว่าได้นะคะอ่ะเอาว่าอย่างนี้ดีกว่า เราคิดว่าถ้าเกิดคุณซื้อไปเนี่ย ก็จะได้มือถือที่สเปคดีมากๆแล้วกันนะฮะคุ้มมากๆตัวหนึ่งแน่นอนอ่ะนี่คือ Infinix Zero 30 5G นะคะยังไงวันนี้ข้อดีข้อเสียจุดพิจารณาอะไร เราได้แจ้งให้ทุกคนทราบหมดเรียบร้อยนะหวังว่าจะชอบกันเจอกันใหม่คลิปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะโอยาสมิค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย